สิ่งที่คุณพีระพันธุ์กล่าวแล้วเป็นเท็จคือเขาบอกว่าการออกเสียงเห็นชอบเท่ากับเป็นการเซ็นเช็คเปล่ามันทำให้ประชาชนนะครับเข้าใจผิดไปว่าเมื่อเซ็นเช็คเปล่าแล้วอะประชาชนไม่สามารถออกเสียงอะไรอีกได้เลยซึ่งตรงนี้ไม่เป็นความจริงอะครับถ้าประชามติครั้งนี้ผ่านเราก็จะต้องมีการออกเสียงอีก2ครั้งเพื่อควบคุมกำหนดทิศทางเนื้อหารัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามที่เราต้องการคุณอาจจะอยากแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญทุกอย่างมันเป็นสิทธิเสรีภาพของทุกคนเราสามารถรณรงค์กันได้เต็มที่แต่ผมอยากให้เล่น fair game อะครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเนี่ยอย่างน้อยอะอย่าเอาความเท็จมาบิดเบือนเห็นคนออกมาปล่อย fake news เยอะแยะเต็มไปหมดผมก็ทนไม่ได้ครับ ในเมื่อผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ผมก็ขอเริ่มต้นจากคนที่มีตำแหน่งสูงที่สุดที่ออกมาปล่อย fake news แล้วกันก็คือคุณพีระพันธุ์ซึ่งเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติผมมาที่สน.ห้วยขวางเพื่อที่จะ แจ้งความเอาผิดนะครับคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับซึ่งเขาเป็น อดีตรองนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยสิ่งที่ผมจะแจ้งความเนี่ยเนื่องมาจากว่าเมื่อวันก่อนครับผมเจอใน คลิปในแฟนเพจของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นคลิปของคุณพีระพันธุ์แล้วก็ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นของพรรคเขาออกมารณรงค์ให้ออกเสียงไม่เห็นชอบในการทำประชามติรัฐธรรมนูญซึ่งอันที่จริงแล้วครับ การรณรงค์ให้ออกเสียงเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเป็นเสรีภาพทุกคนสามารถทำได้แต่กฎหมายกำหนดว่าในการรณรงค์คุณต้องรณรงค์ด้วยความจริง ห้ามรณรงค์ด้วยความเท็จ สิ่งที่คุณพีระพันธุ์กล่าวแล้วเป็นเท็จคือเขาบอกว่าการออกเสียงเห็นชอบเท่ากับเป็นการเซ็นเช็คเปล่า ให้ คนร่างเนี่ยไปกรอกตัวเลขยังไงก็ได้เขียนเนื้อหาอะไรก็ได้ มันทำให้ประชาชนนะครับเข้าใจผิดไปว่าเมื่อเซ็นเช็คเปล่าแล้วอะ กระบวนการต่อจากนี้การร่างรัฐธรรมนูญเนื้อหารัฐธรรมนูญประชาชนไม่สามารถออกเสียงอะไรอีกได้เลยซึ่งตรงนี้ไม่เป็นความจริงอะครับเพราะว่าเดือนกันยาปีที่แล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ชัดเจนนะครับว่าการ ทำรัฐธรรมนูญใหม่มันต้องมีประชามติ3ครั้ง ครั้งแรกคือการถามประชาชนว่าอยากได้รัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ ครั้งที่2คือการถามว่ารัฐธรรมนูญใหม่เราอยากจะให้ร่างยังไง แล้วเมื่อร่างเสร็จแล้วเนี่ยได้เนื้อหาทุกมาตราเราก็จะมาถามครั้งที่3ว่าไอ้ที่ร่างมาเนี่ยเห็นชอบพอใจหรือไม่ ซึ่งที่จะทำประชามติกันวันที่8กุมภาพันธ์นี้ครับมันเป็นแค่ครั้งแรก ถ้าคะแนนเสียงเห็นชอบผ่านมันจะต้องทำเพิ่มอีก2ครั้งเพื่อถามความเห็นประชาชน แต่การที่คุณพีระพันธุ์นะครับออกมาบอกว่าเซ็นเช็คเปล่าแล้ว ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยตรงนี้ครับมันจึงเป็นความเท็จเป็นการบิดเบือนความจริงครับทำให้ประชาชนสับสนเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยมีความผิด2อย่างอย่างแรกก็คือตามกฎหมายประชามติ การเผยแพร่ความเท็จเกี่ยวกับประชามติครับ ตามมาตรา 77 วงเล็บ 5 อย่างที่2ก็คือ ตามกฎหมายพรบคอมเพราะว่าเขาเผยแพร่ทาง Facebook เนาะ ตามมาตรา 14 วงเล็บ 1ครับโดยการหลอกลวง เผยแพร่ความ บิดเบือนหรือข้อมูลเท็จเพื่อจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ตรงนี้ครับผมทนายชาในฐานะคนหนึ่งที่อยากได้รัฐธรรมนูญใหม่ใจจะขาด เห็นคนออกมาปล่อย fake news เยอะแยะเต็มไปหมดผมก็ทนไม่ได้ครับ ในเมื่อผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ผมก็ขอเริ่มต้นจากคนที่มีตำแหน่งสูงที่สุดที่ออกมาปล่อย fake news แล้วกัน ก็คือคุณพีระพันธุ์ซึ่งเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี และเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็คือนอกจากคำว่าเช็คเปล่าเฉยๆเนี่ย มันมีคำว่าเขาจะกรอกตัวเลขยังไงก็ได้ เราควบคุมไม่ได้ คือถ้าพูดแค่เช็คเปล่าเฉยๆมันก็ยังตีความได้หลากหลายเนาะแต่เขาพูดว่าเขาจะกรอกตัวเลขยังไงก็ได้ เรา ควบคุมอะไรไม่ได้ ตรงนี้ครับมันชัดเจนแล้วครับ คือแกก็ไม่ได้พูดตรงๆนะว่าคนร่างจะร่างยังไงก็ได้ แต่มันสื่อให้ประชาชนเข้าใจอย่างนั้น ครับผมคำว่าเช็คเปล่าจริงๆไม่ได้มีแต่คุณพีระพันธุ์ใช้ คุณอรรถวิทย์ก็ใช้คำว่าเช็คเปล่า แต่ไม่ได้พูดขยายความเหมือนคุณพีระพันธุ์ยังครับวันนี้เอาแค่คุณพีระพันธุ์ก่อน ส่วนคนอื่นๆจะแจ้งเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวผมจะดูเพิ่มเติม แล้วก็จริงๆ นอกจากเรื่องการพูดเท็จเนี่ย ก่อนหน้านี้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ผมได้ไปที่ศาลปกครองกลางฟ้องกกต.เรื่องการจัดหน่วยเลือกตั้งที่สร้างภาระให้แก่ประชาชนก็คือต้องไปแสดงตนเพื่อรับบัตร2รอบและเข้าคูหา2รอบ จริงๆอ่ะถ้าเอาง่ายๆอ่ะแสดงตนรับบัตร3ใบเข้าคูหารอบเดียวมันก็จบ อันนี้คือการสร้างภาระให้แก่ประชาชน ซึ่งเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาผมได้ยื่นฟ้องไปแล้ว แล้วพรุ่งนี้ผมจะไปที่ศาลปกครองกลางเพื่อยื่นฟ้องกกต.อีกคดีหนึ่งก็คือว่าเป็นกรณีที่ การลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตเนี่ย มีระยะเวลาให้ลงทะเบียนที่สั้นเกินไปคือเพียงแค่3วันทำให้มีคนต้องตกรถนะครับเป็นจำนวน 800,000 คน 800,000 คนเนี่ยคือคนที่ลงทะเบียน ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตแล้ว แต่ไม่ได้ลงทะเบียนประชามตินอกเขต เพราะว่าหนึ่งจำนวนมากเนี่ยคือเขาได้รับข่าวไม่ทันเพราะว่ากกต.ให้เวลาสั้น และพอระยะเวลาน้อยอะครับการลงทะเบียนเว็บมันก็ล่ม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องไปฟ้องเพื่อให้ศาลสั่งให้กกต.เปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเพื่อความเป็นธรรมแก่ประชาชนครับผมก็คือผมใช้คำว่าพูดความจริงครึ่งเดียวแล้วกัน ตัวอย่างง่ายๆ ทุกวันนี้ คุณอันนี้คุณอรรถวิทย์พูดบ่อยๆเลยบอกว่าเนี่ยนะถ้ากาไม่เห็นชอบเราไปแก้รายมาตราได้ ตามกฎหมายแล้วไม่ผิดนะเพราะว่ารัฐธรรมนูญมันแก้รายมาตราได้เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ แต่เราไปดูข้อเท็จจริงว่าในรัฐธรรมนูญ 60 นะครับมีการยื่นร่างขอแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วถึง 26 ครั้ง แต่ถูกสวขวางไว้ถึง 25 ครั้งครับ เนี่ยครับเป็นสาเหตุที่คนอยากแก้รัฐธรรมนูญเราถึงอัดอั้นตันใจเราอยากร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไปเลยเพราะยื่นกี่ครั้งกี่ครั้งสวเขาก็ขวางเราไว้ตลอด แล้วอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ถามว่ากาเห็นชอบไปแล้วเราจะแก้รายมาตราไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่ครับกระบวนการเนี่ยมันสามารถทำคู่ขนานกันได้ก็คือว่าในส่วนของการทำรัฐธรรมนูญใหม่ก็ทำกันไป แต่ในระหว่างนั้นถ้าใครมีประเด็นมีความคิดอะไรที่อยากจะแก้รายมาตราก็เสนอร่างเข้าไปได้ครับแก้รายมาตราแล้วไปลุ้นกันครับว่าคราวนี้สวเขาจะปล่อยของเราไหมหรือเขาจะคอยกักเหมือนที่เคยผ่านมาอีก25 ครั้งคุณอาจจะอยากแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญคุณอาจจะอยากได้รัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่อยากได้รัฐธรรมนูญใหม่ทุกอย่างมันเป็นสิทธิเสรีภาพของทุกคนเราสามารถรณรงค์กันได้เต็มที่แต่ผมอยากให้เล่น fair game อะครับ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเนี่ยอย่างน้อยอะอย่าเอาความเท็จมาบิดเบือน มาหลอกลวงประชาชนครับพูดความจริง แล้วจะให้ดีที่สุดอย่าพูดความจริงครึ่งเดียวพูดก็พูดให้มันครบครับประชาชนจะได้ไปออกเสียงด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับโอ้ผมกังวลมากๆเลยนะครับเพราะว่าผม เป็นคนมาจากจังหวัดเชียงรายเมื่อวันก่อนนะครับผมโทรศัพท์คุยกับเพื่อนบ้านที่จังหวัดเชียงราย ผมก็ถามเขาว่า ประชามติครั้งเนี้ย จะไปออกเสียงอย่างไร เขาบอกว่าเขาจะไปออกเสียงไม่เห็นชอบ เพราะเขาไม่รู้เลยว่าถ้าเห็นชอบไปแล้วรัฐธรรมนูญใหม่จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เขาควบคุมอะไรไม่ได้อีกเลย ผมก็เลยรู้ว่าแสดงว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากครับที่ตกเป็นเหยื่อ fake news คำว่าเช็คเปล่า ผมก็ต้องอธิบายให้เขาไปว่าจริงๆอ่ะนี่เป็นเพียงการทำประชามติครั้งแรก ถ้าประชามติครั้งนี้ผ่าน เราก็จะต้องมีการออกเสียงอีก2ครั้งเพื่อควบคุมกำหนดทิศทางเนื้อหารัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินครับว่าครั้งนี้ ถ้าประชามติของเราคะแนนเห็นชอบไม่ผ่านนะครับ ผมว่าเราต้องทนอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปอีกอย่างน้อย10 ปี ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมทนไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าทนอีก10 ปีอ่ะตอนนั้นผมก็วัยทองแล้วนะ แล้วผมก็ต้องมาเจอกับอะไรอ่ะนายกเพิ่งเลือกขึ้นมาได้ไม่ถึงปีก็โดนศาลรัฐธรรมนูญปลดอย่างเงี้ย พรรคการเมืองจะเสนอนโยบายอะไรก็ไม่ถูกใจก็โดนยุบพรรค นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะทนได้อีกต่อไปอะครับพวกคุณทำกับบ้านเมืองอย่างเงี้ยแล้วคนหนุ่มคนสาวอย่างพวกเราจะทำมาหากินยังไงอะครับ เหลือพื้นที่ไว้ให้ลูกหลานอย่างพวกเราได้หายใจด้วยบ้างเถอะครับ ขอร้องถือว่าผมไหว้ละ เอาอย่างนี้สุดท้ายนะ ผมอยากฝากไปถึงด้อมส้มกับด้อมแดง เพราะอะไรเพราะว่าสองพรรคเนี้ยถูกรังแกจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเยอะที่สุดละ ซึ่งในการเลือกตั้งปี 66 เนาะ แดงได้ไป 10 ล้านส้มได้ไป 14 ล้าน ถ้า 10 ล้านกับ 14 ล้านนะครับรวมพลังกันเป็น 24 ล้านไปกาเห็นชอบเราจะได้เห็นชอบแลนสไลด์จะได้เปิดกุญแจ เริ่มต้นทางเดินไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันสักทีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา 79 บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา